สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีการขอ Statement กับธนาคารกันค่ะ ว่าเพื่อนๆนะคะจะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้างค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถนำ Statement นะคะไปใช้ประโยชน์นะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะ ใครอยากรู้วิธีการดู Statement กันแล้วไปดูกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย วันนี้มาบอกวิธีการขอ Statement จากธนาคาร TTB กันค่ะทุกคน อันดับแรกนะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าแอปพลิเคชันของธนาคาร TTB ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนให้เราเนี่ยกดที่ตัวรูปบัญชีตัวนี้นะคะ เรากดเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกบัญชีนะคะ ที่เราเนี่ยต้องการขอ Statement ได้เลยค่ะ อย่างอันนี้นะคะพลอยก็จะขอเป็นตัวบัญชีอันแรกเนาะพอเราต้องการขอ Statement นะคะทุกคนนะให้เราเนี่ยกดไปที่คำว่าอื่นๆ นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราเนี่ยก็กดคำว่ารายการเดินบัญชีนั่นเองค่ะทุกคน พอเรากดรายการเดินบัญชีแล้วนะคะเขาก็จะบอกให้เราเนี่ยรายละเอียดของเอกสารนะคะว่าเราต้องการเลือกภาษาของ Statement เนี่ยเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้เลือกตามที่เราจะใช้ได้เลยนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็รูปแบบเอกสารค่ะทุกคนต้องการแบบย่อหรือแบบละเอียดนะคะ เพื่อนๆระบุได้เลยอ่ะอย่างของพลอยต้องการแบบละเอียดนะคะ หลังจากนั้นค่ะระยะเวลานะคะในการขอเนี่ยโดยเขาบอกว่าสามารถขอย้อนหลังนะคะ ได้สูงสุด 6 เดือนค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะกดคำว่าออกเอกสารได้เลยค่ะพอเรากดออกเอกสารนะคะเพื่อนๆเอกสารตัวนี้เนี่ยจะถูกส่งไปยังอีเมลนะคะ ที่เราเนี่ยมีการลงทะเบียนไว้กับธนาคาร TTB ค่ะ เพื่อนๆนะคะก็สามารถเปิดดู statement ในอีเมลของเราได้เลยนั่นเองค่ะ เปิด statement ออกมาได้แล้วนั่นเองค่ะ วิธีการก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะพลอยก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย